หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การร้องเพลงโคราชประยุกต์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบปะกับหมอเพลงโคราชบุญสมอารมณ์ดีอีกแล้วครับคลิปนี้ผมจะนำท่านผู้ชม ไปรู้จักกับเพลงโคราชประยุกต์นะครับ เหมือนที่ผมได้อธิบายในคลิปที่แล้วนะครับเรื่องของเพลงโคราชประยุกต์มีกี่แบบวันนี้เราจะใช้แบบที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นเพลงโคราช ดั้งเดิมทั้งกลอนนะครับนำมาใส่ดนตรี เป็นจังหวะสนุกสนานครับท่านผู้ชมครับเพลงนี้ผมทำเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งาน Thailand Biennale โคราช 2021 นะครับเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังเลยนะแต่วันนี้ไม่มีสาวนะครับท่านผู้ชมช่วยกันตบมือได้นะครับนะครับอ่ะพร้อมแล้วชัยยะชชิชัย ชัยยะชชิชัยชัยยะชชิชัย โอ โอ ศิลปะ นานาชาติได้จัดมาโชว์เสิงศิลป์ถิ่นยาโมดอกนางามเอ่ยขอเชิญท่านมาชม ในท่ามกลางวิกฤตโควิดดังโคลนตรมเหมือนพี่เสือแห่งเมืองศิลป์โบยบินช่วยธรรมชาติ กว้างคงคาพฤกษาอ้อมพี่เสือต้อมหนาสะออนละโผผินบินล่อนโคลนใครก็ใส่สะอาดใครก็ใส่สะอาดครับขานพลันสำเนียกโคราชมีภาษาเรียก ภาษาเอิน โคราชเมืองศิลปะหลากสาขาศิลปินมีทั่วทุกท้องถิ่นเสียงปีเมลาเป่า ทุกคลายหายบันทอนเดือดร้อนให้บรรเทาสร้างมูลค่าพาท้องถิ่นให้เบิกบาน เทินใช่ชายใช่ชายใช่ยะชาติชายใช่ชายใช่ชายใช่ยะชาติชาย แท้ เป็นไงครับท่านผู้ชม สนุกสนานผมลืมอายุไปเลยครับ นะครับนี่คือเพลงโคราชประยุกต์นะครับก็จะประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับเพลงโคราชบางทีเราก็จะใช้ กลอนเพลงโคราช มาเป็นบางท่อนนะครับอย่างเช่นเอาท่อนกระทู้มาแต่งต่อกันหลายๆท่อนนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมสาธิตนี่เป็นเพลงโคราชทั้งกลอนนะครับตั้งแต่ท่อนขึ้นเดินกลอนตบมือ กระทู้ลงจนปลายลงครับในหนึ่งกลอนเพลงนะครับไทยแลนด์เบนาเล่ศิลปะนานาชาติโคราชบ้านเองไปเที่ยวกันยัง